สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับสาวออนเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันเป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะสำหรับเมื่อวานน้องเอสไม่ได้ลงให้ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกน้องแอดทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะกราบขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่ๆชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ น้องเอสขออนุญาตแจ้งข่าวนะคะ ตอนนี้มีคนปลอมแปลง ไลน์ แอดออนนะคะ เอารูปโปรไฟล์แล้วก็ตั้งชื่อเป็น ไลน์สาวออนนะคะ พี่ๆเนาะไปเอ่อยึดนะคะ ไปยึดกลุ่มแนวทางของในเอ่อในบ้านอื่นนะคะ น้องเอสก็ขออนุญาตแจ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่สาวออนนะคะ พี่ๆเนาะ เป็นรูปแอดออนนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวจริงนะคะ ที่ไปยึดกลุ่มบ้านนั้นบ้านนี้นะคะ น้องเอสต้อง แจ้งไว้ณตรงนี้นะคะ พี่ๆเนาะไม่ใช่นะคะ ท่านใดที่พบเห็นก็แจ้งมาได้นะคะ ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ พี่ๆเนาะมีในกลุ่มแอดออนมีกลุ่มเดียวนะคะ แล้วก็ทำกับแอดหลงอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นชื่อแนวทางบ้านแอดหลงนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็กลุ่มที่แอดออนตั้งเองก็จะมีแค่กลุ่มสาวออนพารวยนะคะ มีแค่กลุ่มเดียวนะคะ สำหรับถ้าเป็นกลุ่มอื่นไม่ใช่นะคะ พี่ๆเนาะ ก็ย้ำนะตรงนี้นะคะ วันนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะคะ พี่ๆเนาะวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะ เด่นที่ห้าแล้วก็ หนึ่ง แล้วก็แปดนะคะพี่ๆตัวเด่นนะคะ ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดห้านะคะ วันนี้ เน้นไปที่ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าแปด หนึ่งแปด แล้วก็สองแปด หนึ่งสี่นะคะพี่ๆสำหรับตัวเน้น กันนะคะ กันไปที่ เจ็ดสี่ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ แปด สี่นะคะพี่ๆสำหรับตัวกันนะคะ ตัวกันก็จะมีสามคู่นะคะ เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งแปดสี่นะคะสำหรับชุดเน้นก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าแปด หนึ่งแปด สองแปด แล้วก็หนึ่งสี่นะคะสำหรับสามตัวเม็ดเดียววันนี้น้องเอสให้ไปนะคะ แปด ห้า หนึ่งนะคะ เม็ดเดียวขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ วันนี้ก็มีลาวพัฒนาด้วยเนาะฝากเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ